สวัสดีครับ ผมเซลจ๊อบนะครับจาก Lambretta ราชบุรีนะครับผมเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าตัว Lambretta V สองร้อย GP กับ Lambretta V สองร้อย Special แตกต่างกันยังไง เป็นคำถามยอดฮิตมากครับลูกค้าได้ถามกันมาบ่อยมากว่า สอง ตัวนี้แตกต่างกันยังไง วันนี้เซลจ๊อบจะมาเทียบให้ดูความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับ ระหว่าง V สองร้อย GP กับ V สองร้อย Special ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ พื้นฐานเป็นรถ V สองร้อย เหมือนกัน ใช้เครื่องยนต์เดียวกันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ซีซี นะครับผม สเปคตัวรถเบื้องต้นเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ความกว้าง ความยาว ความสูง มิติตัวรถเท่ากันหมด แต่ที่ต่างกันจะมีหลักๆทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ครับผม จุดแรกจะพามาดูที่บังโคลนหน้านะครับผม บังโคลนหน้าถ้าเป็น V สองร้อย GP นะครับ V สองร้อย GP บังโคลนเขาจะเรียกว่าบังโคลนทรง fix นะครับ ซึ่งตัวบังโคลนทรง fix เนี่ยมันจะเป็นบังโคลนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่น Lambretta อย่างเดียวนะครับ แบรนด์ตลาดเนี่ยจะไม่มีรถบังโคลนทรงนี้นะครับผม บังโคลนทรงนี้ก็คือบังโคลนที่ติดกับตัวรถนะครับ เวลาเราหันล้อเนี่ยอ่ามันจะไปแค่ล้อบังโคลนมันจะไม่หันตามไปด้วยนะครับผม ซึ่งข้อดีของบังโคลนทรงนี้ด้วยความที่เขาติดกับตัวรถแล้วเนี่ยอ่าอาการสั่นคลอนของบังโคลนเมื่อใช้งานไปนานๆเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยนะครับผม ถ้าเป็น V สองร้อย Special นะครับ V สองร้อย Special บังโคลนเขาจะเป็นบังโคลนเรียกว่าทรงเฟกนะครับ หรือว่าทรงที่หันตามล้อได้นะครับผม เวลาเราหันล้อด้วยบังโคลนก็จะหันตามไปด้วยนะครับผม ข้อดีของบังโคลนทรงนี้ก็คือ เวลาเราใช้งานในพื้นที่แคบเนี่ย การซิกแซกความคล่องตัวก็จะมีสูงกว่านะครับด้วยความที่บังโคลนเนี่ยมันตามล้อไปนะครับผมหันล้อไปทางไหนบังโคลนไปด้วย มาถึงจุดที่สองนะครับจุดที่สองเนี่ยก็คือยางนะครับผมถ้าเป็น V สองร้อย GP เนี่ยแบรนด์ยางที่จะได้เนี่ยก็คือแบรนด์ยาง Pirelli นะครับรุ่น Angel Scooter นะครับผมจะเป็นแบรนด์ยางที่เป็นแบรนด์ของอิตาลีเลยนะครับคุณภาพยางก็จะดีกว่า การยึดเกาะถนนการ control รถก็จะดีกว่านะครับการรีดน้ำประสิทธิภาพของยางจะดีกว่า แต่ถ้าเป็น V สองร้อย Special แบรนด์ยางของเขาจะได้เป็นแบรนด์ยาง V Rubber นะครับผมซึ่งแบรนด์ยาง V Rubber เนี่ย คุณภาพก็สู้ Pirelli ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับผมโอเค จุดที่สามความแตกต่างก็คือชุดสีนะครับผมชุดสีถ้าเป็น V สองร้อย GP ชุดสีเขาจะเป็นสีเงาสลับกับสีด้านนะครับผม part ที่เป็นสีด้านก็จะมีเป็นตัวบังโคลนนะครับตัวกระจังหน้าแล้วก็ฝาข้างนะครับแล้วก็ชุดหัวนะจะเป็นสีด้านนะครับผมสลับกับสีเงาที่จะเป็นตัวดั้งข้างหน้านะครับแล้วก็ตัวชิ้นกลางของตัวรถนะครับแล้วก็ภายในนะครับจะเป็นสีเงานะครับผมส่วนถ้าเป็น V สองร้อย Special เขาจะเป็นสีเงาทั้งคันนะครับผมแล้วก็มาถึงจุดที่สี่จุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดภายนอกนะครับผมพวกพวกชุดของแต่งต่างๆที่อยู่ภายนอกนะครับผมอ่าถ้าเป็น V สองร้อย GP เขาจะให้ตัวลายเซ็นที่เป็นสีแดงนะครับ อ่าตัวนี้ครับเรียกว่าลายเซ็นนะจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์แต่งเป็น red ink นะครับผมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่น GP นะครับแล้วก็จะเป็นชุดข้างนะครับชุดข้างก็จะเป็น สติกเกอร์ลายก้างปลาลายเซ็นข้างสติกเกอร์ชุดข้างนะครับที่จะแตกต่างกันนะครับผมแต่ถ้าเป็น V สองร้อย Special นะครับ V สองร้อย Special ตัวลายเซ็นเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมอ่า ก็ทั้งลายเซ็นหน้าแล้วก็ ลายเซ็นข้างเลยนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ชุดสติกเกอร์ข้างเขาจะเป็นแบบลายเส้นนะครับตัดขึ้นมาอ่าอันนี้คือจุดที่แตกต่างกันนะครับผมโดยในรุ่น V สองร้อย Special จะมาด้วยกันสามสีนะครับก็จะมีสีส้มสีขาวแล้วก็สีดำในส่วนของ V สองร้อย GP เนี่ยก็จะมีสามสีเหมือนกันนะครับสีดำสีเหลืองแล้วก็สีแดงตัวราคาแตกต่างกันอยู่ ห้าพัน บาทนะครับผมตัว V สองร้อย Special ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน บาทนะครับผมส่วน V สองร้อย GP ราคาอยู่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับผมประมาณนี้ครับความแตกต่างของสองรุ่นนะครับเลือกที่ใช่เลือกที่ชอบแล้วชอบแบบไหนเราเอาแบบนั้นนะครับผมบางคนชอบบางคนทรง fix มากกว่าบางคนชอบบางคนทรงไม่ fix นะครับผมอันนี้ก็เลือกที่ชอบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะจำกัดด้วยเรื่องสีด้วยนะครับผมก็เลือกสีที่ชอบเลือกสไตล์ที่ใช่ที่เป็นคุณนะครับโอเควันนี้เซลจ๊อบก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ